เมื่อตงตงโดนโกง งานนี้พ่อบาสถึงขั้นเดือด ถ้าไม่คืน
อะไร
เจอดีแน่
เนี่ย มีสองทางให้เลือกข้อที่หนึ่งโอนตังกลับมา ข้อที่สองเอาตุ๊กตากลับมา งั้นพรุ่งนี้กูแจ้งความเข้าคุกเลย
ก็ไปถามกับเจ้าของคนที่ว่า คนที่ว่าขอเลขบัญชีผมนะ
เออ
ขออยากไปซื้อ
อ้าวเบอร์อะไรเอาเบอร์อะไร เนี่ย มีสองทางให้เลือกข้อที่หนึ่งโอนตังกลับมา ข้อที่สองเอาตุ๊กตากลับมา งั้นพรุ่งนี้กูแจ้งความเข้าคุกเลย
ก็ไปถามกับเจ้าของคนที่ว่า คนที่ว่าขอเลขบัญชีผมนะ
เออ
ขออยากไปซื้อ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ ออกมาให้ชมกันนะคะทุกคน